สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ของธอร์ออโต้ทุกท่านเลย วันนี้ก็พบกับเซลล์ส้มโอกันเช่นเคย ที่ธอร์ออโต้สำนักงานใหญ่นะคะสำหรับวันนี้ส้มโอก็อยู่กับรถเข้าใหม่ที่สำคัญ เป็นรถกลุ่ม MPV นะคะ รถครอบครัวขนาด เจ็ด ที่นั่งแบรนด์นะคะ Mitsubishi ได้รถด้านข้างนี้เลยนะคะ ที่สำคัญใครที่กำลังหารถไว้ใช้งานในช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไกล หรือว่าจะเป็นในช่วงหน้าเทศกาลหน้าท่องเที่ยวนะคะ ห้ามพลาดกับตัวรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้รถสีขาวสวยๆ ที่สำคัญได้เป็นตัวชุดแต่งรอบคันแล้ว สนใจนะคะ สามารถติดต่อเบอร์ปักหมุดด้านล่างตรงนี้กันเข้ามาได้เลย ก่อนที่จะไปรับชมคลิปการรีวิวของตัวรถนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปอัปเดตของธอร์ออโต้กันด้วยสำหรับวันนี้นะคะส้มโอก็อยู่กับเจ้า Mitsubishi นะคะ Xpander ตัว Cross นั่นเองเป็นตัวเครื่อง หนึ่งจุดห้า รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่สำคัญคันนี้ไมล์หลักหมื่นเท่านั้นเอง ราคาตั้งขาย หกแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท กรณีจัดไฟแนนซ์สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถได้เลยนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นแค่ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นสนใจสามารถติดต่อเบอร์ปักหมุดทางแอดมินหรือจะเป็นช่องทางนะคะของทาง YouTube นะคะ สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลย และที่สำคัญนะคะ เจ้าตัวรถคันนี้นะคะ เข้ามาเพียงหนึ่งคันเท่านั้น ได้ชุดแต่งพร้อมใช้นะคะ มาพร้อมกับตัวรถครอบครัว น่าใช้งานเจ็ดที่นั่ง เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของรถกันเลยว่า ในส่วนของรายละเอียดโฉมหน้านี้ลูกค้าจะได้อะไรกันบ้างนะคะสำหรับตัว Mitsubishi Xpander ตัวนี้นะคะ อย่างที่บอกเลยเป็นตัวคอชุดแต่งรอบคัน ได้เป็นตัว Minor Change แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะรถกลุ่ม MPV นะคะ หรือว่ากลุ่มนะคะ ตัวรถที่เป็น เจ็ด ที่นั่งนะคะ หรือเป็นรถกึ่งแวน ตัวนี้เป็นรุ่นยอดนิยมเลยมาพร้อมกับตัวกระจังหน้านะคะ สีดำเงา ได้ในส่วนของตัวอักษรโลโก้ Xpander Cross นะคะ ตรงนี้ก็เป็นตัวชุดแต่งโรงงาน ลูกค้าสามารถได้รับนะคะ หรือเพิ่มเติมจากตัวชุดแต่งโรงงานตรงนี้ได้เลย มาพร้อมกับตัวรายละเอียดนะคะ ตัวโฉมหน้าคล้ายๆกับตัวนะคะ หุ่นยนต์ได้เป็นตัวไฟแบบ แอล อี ดี นะคะ เต็มระบบแบบนี้เลย ตัวกระจังหน้านะคะ ด้านข้างก็จะมีการตกแต่งนะคะ เป็นแบบโครเมียม ได้ในส่วนของตัวไฟเลี้ยวนะคะ และเป็นชุดไฟหลอดไส้นะคะ ไฟเลี้ยวไฟหรี่ในชุดเดียวกัน มาพร้อมกับด้านล่างค่ะ ในส่วนของตัวไฟตัดหมอก ตรงนี้จะเป็นในส่วนของตัวชุดแต่งสเกิร์ตนะคะ พร้อมกับในส่วนของตัวไฟแบบ แอล อี ดี นะคะ ตัดซ้ายขวามาเพิ่มเติมทำให้ตัวรถนะคะ ดูเท่ยิ่งขึ้นเลย ใครที่สนใจนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ราคา หกแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ได้เป็นตัวรถเจ็ดที่นั่งไม่พอกรณีจัดไฟแนนซ์ลูกค้าผ่อนเริ่มต้นแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้น จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถได้เป็นตัวรถสภาพสวยๆ รับประกันตัวรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไม่มีการกลับสีนะคะ และที่สำคัญค่ะ ตัวรถเดิมทั้งคันนะคะ เดี๋ยวมาต่อกันที่ในส่วนของตัวช่วงล่างของรถกันบ้าง คันนี้นะคะได้เป็นในส่วนของตัวการตีโป่งซุ้มล้อนะคะ สีดำด้าน ตรงนี้ standard โรงงานนะคะ มาพร้อมกับตัวล้อแม็กแบบ two-tone ในส่วนของตัวรายละเอียดแม็กนะคะ เอกลักษณ์ของมิตซูก็จะออกแนวหุ่นยนต์นิดนึง ได้ยางเป็นตัวยางดันล็อกปี สองพันยี่สิบ มาพร้อมกับในส่วนของตัวรายละเอียดสภาพนะคะ ของตัวซุ้มล้อสวยๆ ไม่มีรอยบิด ไม่มีรอยเบี้ยวเลย อันนี้จะเป็นในส่วนของตัวการคัดเกรดของตัวรถนะคะ ที่ทางธออโต้นำมาตั้งขาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวสันเงาคมบอดี้ตัวรถต่างๆนะคะ ก็จะมีการเก็บรายละเอียด มีการตรวจเช็คตรวจสอบนะคะ ก่อนที่จะนำมาตั้งขายเช่นกัน เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวรายละเอียดนะคะ ด้านบนกันบ้าง รายละเอียดด้านบนได้ในส่วนของตัวนะคะ การติดคิ้วนะคะ ตรงนี้ก็ติดมาจากโรงงานเหมือนกันนะคะ ของตัว Xpander เองมาพร้อมกับการติดฟิล์มรอบคันมาแล้ว ด้านบนนะคะ จะมีในส่วนของตัว rack นะคะ เป็นตัวบาร์ด้านบนสีเทาอ่อนนะคะ เพิ่มเติมเข้ามาทำให้ตัวรถนะคะ เป็นตัวกลุ่มครอบครัว MPV น่าใช้นะคะ สามารถเพิ่มเติมนะคะ ใส่ในส่วนของตัวสัมภาระเพิ่มเติมได้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นข้อดีเลย มาดูในส่วนของตัวกระจกกันบ้าง ได้เป็นตัวกระจกแบบพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้ว มีไฟเลี้ยวนะคะ แบบ แอล อี ดี อยู่ในชุดโคมด้วย สภาพนะคะของตัวนะคะ ขอบประตูเป็นแบบโครเมียมทำให้ตัวรถนะคะ ดูหรูหรายิ่งขึ้น ติดเบ้ารองมือจับมาให้กับท่านลูกค้าแล้วด้วยนะคะ มีในส่วนของตัวแบบมือจับ Smart Entry ด้วย ตัวมือจับแบบโครเมียมนะคะ สภาพสวยด้านล่างตรงขอบประตูก็จะมีในส่วนของตัวชุดแต่งโรงงาน ตรงนี้นะคะก็จะติดมาเพิ่มเติมให้กับลูกค้าทำให้ตัวรถนะคะ ดูเท่ยิ่งขึ้น เดี๋ยวลองมาดูในส่วนของตัวภายในแบบเบื้องต้นกันบ้างนะคะ ภายในเบื้องต้นได้เป็นโทนสีดำตัดด้วยสีน้ำตาลอ่อนนะคะทำให้ตัวรถนะคะ ดูหรูหราที่สำคัญค่ะ ตัวรถผ่านการปรับสภาพมาอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้ว รถพร้อมใช้งาน ใครที่สนใจตัว Mitsubishi Xpander นะคะ ตัว หนึ่งจุดห้า Cross คันนี้สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลย ได้เครื่อง หนึ่งจุดห้า ด้วยนะคะ มาพร้อมกับตัวดีไซน์นะคะ ที่สวยงาม และที่สำคัญนะคะ ด้านหลังตรงนี้นะคะ เป็นในส่วนของตัวนะคะ การติดเพิ่มเติมมาทำให้ตัวรถดูเท่นะคะ ตัดกันมาเป็นที่เรียบร้อยเลย มาดูบอดี้หลังกันบ้างนะคะสำหรับบอดี้หลัง ตัวไฟแบบบูมแมลงนะคะ ได้เป็นตัวไฟแบบ แอล อี ดี นะคะ มีไฟหลอดไส้ในชุดของเขาเป็นที่เรียบร้อย ด้านล่างได้เป็นตัวชุดแต่งสเกิร์ตนะคะ พร้อมกับในส่วนของตัวท่อหลอกได้นะคะ เป็นตัวรายละเอียดสภาพสวยแบบนี้เลย ไม่มีรอยเฉี่ยว ไม่มีรอยชน ไม่มีรอยบุบสภาพสวยนะคะ เป็นตัวสเกิร์ตสีขาว สีดำตัดด้วยสีแดงนะคะ เข้ากับตัวรถมากๆเลย ด้านบนนะคะ จะเป็นในส่วนของตัวสปอยเลอร์นะคะ มีไฟเบรกดวงที่สามติดมาเรียบร้อย และที่สำคัญเสาวิทยุของรุ่นนี้ได้เป็นแบบครีบฉลามเรียบร้อยแล้วนั่นเอง ด้านล่างค่ะตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวนะคะ รายละเอียดของตัวกระจกเองนะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวไล่ฝ้าเองนะคะ ไม่มีร่องรอยเลยนะคะ สภาพสวยคิ้วข้างหลังนะคะ เป็นสีดำเงานะคะทำให้ตัวรถดูเท่ อักษรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Xpander Cross นะคะ ตัวรุ่นพิเศษ หรือจะเป็นในส่วนของตัวโลโก้มิซูเองนะคะ ตัวโครเมียมไม่มีหลุดหายสภาพสวยหมดเลย เดี๋ยวลองมาดูในส่วนของตัวภายในนะคะของรถกันบ้าง สำหรับภายในนะคะ อย่างที่บอกเลยรุ่นนี้เป็นตัว MPV ขนาด เจ็ด ที่นั่งนะคะ เป็นกลุ่มรถครอบครัวสภาพนะคะ ภายในสวยได้เป็นตัวเบาะถึง สาม แถวเลย ในการนะคะ เพิ่มเติมลูกค้าเน้นนะคะ เกี่ยวกับการโดยสารนะคะ ก็สามารถนะคะ ปรับนะคะในส่วนของตัวเบาะขึ้นมานะคะ อันนี้คือเน้นการโดยสาร แต่ถ้าลูกค้าเน้นบรรทุกเน้นจุของได้เยอะนะคะ สามารถจุของพับปรับเบาะลงนะคะ ได้พื้นที่เรียบๆแบบนี้เลย ลงในส่วนของตัวถาดยางนะคะ ขนาดเล็กมาให้ หนึ่ง จุดด้วย กรณีนะคะ ถ้าลูกค้าต้องการนะคะ เอนเบาะนะคะ สามารถเอนได้สูงสุดนะคะ อันนี้คือขนาดการเอนนะคะ เวลามีนะคะ ผู้โดยสารหลังสุดเนี่ยปรับเอนได้ด้วยนะคะ อาจจะไม่ได้เยอะจนเกินไป แต่ก็ไม่ได้น้อยจนเกินไป ไม่ได้ต้องนั่งหลังตรงนะคะ อันนี้คือรายละเอียดการใช้งานของตัวรถ มีสายคาดเบลต์นะคะ ให้ทุกจุดทุกมุมเลย เดี๋ยวมาดูในส่วนของรายละเอียดของตัวรถกันก่อน รายละเอียดรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน็อตต่างๆ น็อตยึดฝากระโปรงท้าย เม็ดอาร์ค รอยซีล รอยเชื่อมนะคะ ของโรงงานฝาท้ายเนี่ยบอกเลยว่ารถสภาพสวยสภาพเดิมจริงนะคะ มาพร้อมกับในส่วนของตัวโช้คการใช้งานด้านหลังไม่มีเสียงนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวโช้คเนี่ยโช้คแท้เดิมนะคะ ข้อสังเกตว่าเป็นโช้คเดิมหรือเปล่ามาด้านนี้เลยค่ะ ตัวโช้คแท้เดิมจะต้องมี mark โรงงานนะคะ การติดในส่วนของตัว mark โรงงานอยู่ตรงโช้คนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือเป็นตัวบ่งบอกการดูรถอีกหนึ่งจุดสำหรับใครที่สนใจนะคะ กับตัวรถ MPV คันนี้นะคะ เป็นตัว Mitsubishi นะคะ Xpander Cross ตัวพิเศษปี สองพันยี่สิบเอ็ด สามารถติดต่อเบอร์ปักหมุดได้เลยมาพร้อมกับตัวกล้องถอยติดมาเป็นที่เรียบร้อย แต่ตรงนี้ถ้าเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งที่ส้มโอแนะนำติดในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ถอยตรงนี้แถมให้เพิ่มเติมได้เลยนะคะ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลย เดี๋ยวเรามาดูภายในของตัวรถกันนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ด้านหลังเนี่ยจะมีในส่วนของตัวแอร์นะคะ ข้างหลังเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะ ที่ส้มโอเน้นย้ำเลยว่ากรณีนะคะผู้โดยสารนั่งข้างหลังนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยว่าจะร้อนนะคะ อันนี้ก็คือเป็นในส่วนของตัวแอร์ตู้หลังไฟการใช้งานระบบของไฟต่างๆ ใช้งานปกตินะคะ ไม่มีในส่วนของตัวนะคะ การนะคะถอดหรือว่าเป็นในส่วนของตัวการเปลี่ยนแต่อย่างใดสภาพของตัวช่องแอร์ข้างหลังก็สภาพสวยเพดานด้านบนก็สภาพสวยเช่นกัน ด้านล่างนะคะ ในส่วนของตัวเบาะเองก็เป็นในส่วนของตัวเบาะนะคะ สีดำตัดด้วยสีน้ำตาลเข้มนะคะ เพราะว่าตัวคอนโซลหน้าเนี่ยถ้าโดนแดดเนี่ยจะออกคล้ายๆน้ำตาลอ่อนนิดนึงนะคะ แต่ว่าด้านหลังเนี่ยถือว่าสภาพค่อนข้างสวยเลยนะคะ มาพร้อมกับในส่วนของตัวสภาพนะคะ ของตัวนะคะเบาะนะคะ แล้วก็มีที่พนักแขนตรงกลางสำหรับผู้โดยสารตอนกลางด้วย อันนี้ก็ถือว่าเป็นความอเนกประสงค์นะคะ อีกหนึ่งจุด เวลาหยิบจับของเนี่ยสามารถหยิบจับง่ายนะคะ เพราะว่าอันนี้ส้มโอพับให้ดูหนึ่งฝั่ง อีกหนึ่งฝั่งไม่ได้พับ เผื่อว่าลูกค้าพับเบาะทั้งสองฝั่งนะคะ แล้วก็ มีในส่วนของตัวการเก็บสัมภาระตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อสังเกต หรือว่าเป็นอีกหนึ่งข้อดีในการหยิบจับของง่ายๆของตัว Xpander ด้วยอันนี้ถือว่าเป็นตัวรถนะคะ กลุ่มน่าใช้นะคะ มีตัวช่องชาร์จไฟนะคะ ตรงนี้ก็ติดเพิ่มเติมมานะคะ เพราะ standard โรงงานเนี่ยส่วนใหญ่นะคะจะไม่มีนะคะ อันนี้ก็คือติดแถมเพิ่มเติมมา ได้ในส่วนของตัวช่องการเชื่อม ยู เอส บี ถึง สาม จุดเลย อันนี้ถือว่าดีนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ให้ด้วยด้านหลัง สอง จุด เดี๋ยวลองไปดูในส่วนของด้านหน้านะคะ ฝั่งคนขับกันบ้าง ในส่วนของตัวเบาะเองนะคะ สภาพสวยหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบาะด้านหลัง เบาะด้านหน้าทั้งฝั่งนะคะ ข้างๆคนขับ และฝั่งคนขับเองก็จะเป็นตัวเบาะอย่างที่บอกค่ะหนังสีดำตัดด้วยสีน้ำตาลเข้มนะคะ ตัดด้วยด้ายสีน้ำตาลเข้ม อันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวความสวยงามที่ทางตัวมิตซูนะคะ เขาได้มีการดีไซน์มาคอนโซลหน้านะคะ ก็จะได้เป็นตัวรายละเอียดนะคะ เหมือนกันกับตัวหนังเลย ตัดด้วยในส่วนของตัวสีเทาอ่อนนะคะ คอนโซลหน้าสีดำเดี๋ยวส้มโอทำการสตาร์ทนะคะ ให้ดูในส่วนของตัวรายละเอียดของหน้าปัดหน้าจออ่าเดี๋ยวเข้ามาดูด้านในได้เลยค่ะ ในส่วนของตัวรายละเอียดนะคะคันนี้ได้เป็นตัวรถนะคะ ไมล์เพียง สองหมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นนะ ถือว่าไมล์น้อยมาก รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ได้เป็นตัวไมล์ สองหมื่น และที่สำคัญนะคะ การใช้งานใช้คู่กับตัวกุญแจแบบ Smart Keyless นะคะ มี Push Start ให้แล้ว สภาพพวงมาลัยนะคะ สภาพสวยด้วย ได้เป็นตัวพวงมาลัยแท้เดิมมิตซูเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction มี Cruise Control ให้แล้ว สามารถนะคะใช้เป็นตัวเสียง Voice ได้นะคะ รับสายวางสายได้ ถือว่านะคะออปชันตรงนี้ถือจัดเต็มได้เลยนะคะ กระจกพับเปิดไฟฟ้า มีระบบป้องกันการลื่นไถลนะคะ ส่วนด้านข้างประตูตรงนี้ก็จะเป็นตัว central lock ตัวออโต้นะคะ ฝั่งคนขับหนึ่งด้านแบบนี้เลย ในส่วนของเพิ่มเติมนะคะ มาดูตัวจอกันบ้างสำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็นตัวจอนะคะแบบ ดี วี ดี นะคะ เป็นจอแบบ touch screen นะคะ เผื่อว่าลูกค้านะคะต้องการเล่นนะคะ หรือว่าต้องการเปลี่ยนการใช้งานต่างๆนะคะ สามารถเปลี่ยนได้เลยนะคะ จากในส่วนของตัวหน้าจอ touch screen นะคะ แล้วก็มีตัวช่องเชื่อมแบบ ยู เอส บี หนึ่ง จุด มีช่องเชื่อมแบบ เอ ยู เอ็กซ์ ให้อีก หนึ่ง จุดนะคะ มาดูตัวแอร์ แอร์แบบอนาล็อกนะคะ เป็นแอร์แบบปรับหมุนอยู่ ด้านล่างก็มีตัวช่อง power outlet ให้นะคะ ตรงนี้ หนึ่ง จุดด้วย แล้วก็มีตัวช่องอเนกประสงค์เล็กๆนะคะ ให้กับตัวลูกค้าอีก หนึ่ง จุด ถือว่าครบครันค่ะลูกค้า สภาพหัวเกียร์นะคะ เป็นตัวสีเทาอ่อนตัดกับตัวสีดำเงา ได้เป็นตัวหัวเกียร์ออโต้นะคะ ตัวหัวเกียร์ถุงด้วยนะคะ มาพร้อมกับตัวสภาพรายละเอียด การปรับสภาพเป็นอย่างดีนะคะ ตรงตรงกลางคอนโซลกลางก็มีตัวช่องนะคะ ลึกมากๆเลย ตรงนี้ก็เก็บสัมภาระเพิ่มเติมได้อีกเล็กน้อย ใส่พวกขวดน้ำแก้วน้ำได้นะคะ อันนี้ก็คือตัวช่องอเนกประสงค์ภายในรถด้วย ย้ำอีกครั้งนะคะกับตัว Mitsubishi นะคะ เป็นตัว Xpander Cross หนึ่งจุดห้า ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ สภาพสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพดานที่บังแดดต่างๆ ปรับสภาพภายในมาแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใครที่สนใจคันนี้ราคา หกแแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทติดต่อได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวสภาพห้องเครื่องของรถกันต่อเลย มาต่อกันที่ห้องเครื่องของรถคันนี้กันบ้างนะคะ มาพร้อมกับในส่วนของตัว Maintenance นะคะ การปรับสภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ได้เป็นตัวเครื่องยนต์แบบ Mitsubishi เดิมนะคะ มาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์แบบ สี่ สูบ เครื่อง หนึ่งจุดห้า หลักๆที่ส้มโอจะให้ดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว mark แต้มสีต่างๆ หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวการเชื่อมของห้องเครื่องต่างๆ รับประกันเลยว่าตัวรถไม่มีโดนชนหนักอย่างแน่นอนนะคะ ไม่มีแม้แต่การถอดหรือการนะคะปลดในส่วนของตัวน็อตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว โคมไฟนะคะ หรือจะเป็นในส่วนของตัวนะคะ ฝากระโปรง ตัวยึดฝากระโปรง สภาพสวยเดิมหมดเลย คันนี้นะคะเป็นรถสวยคัดเกรดอีกหนึ่งคันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งนะคะน็อตไม่มีรอยขยับเลยภายในก็ไม่มีรอยขยับเช่นกัน สนใจนะคะกับเจ้า Mitsubishi Xpander คันนี้นะคะ รีบติดต่อเลย มีคันเดียวนะคะ กับรถสีขาวปี สองพันยี่สิบเอ็ด กรณีจัดไฟแนนซ์จัดเต็มได้เลย ผ่อนเริ่มต้นแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้น กรณีซื้อสดนะคะ ก็สามารถเข้ามาสอบถามข้อมูลได้แต่นะคะ กรณีที่ลูกค้าสนใจนะคะ อยากเป็นเจ้าของนะคะ รีบเลย เพราะว่าปกติแล้วนะคะ รถสวยๆเนี่ยไม่นานก็ไปแล้วนะคะ สนใจกับตัวรถ MPV คันนี้ สามารถติดต่อเบอร์ปักหมุดนะคะ ด้านล่างตรงนี้ได้เช่นกัน ย้ำอีกครั้งกับตัว Mitsubishi นะคะ Xpander ตัว หนึ่งจุดห้า Cross ปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับราคาตั้งขาย หกแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ได้เป็นตัวรถสีขาวสภาพสวย ชุดแต่งรอบคันนะคะ ที่สำคัญกรณีจัดไฟแนนซ์นะคะ กรณีมีเครดิต ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นแค่ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ สนใจก็รีบโทรติดต่อเข้ามาได้เลย จากกันนะคะ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติดตามด้านนี้ด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปอัปเดตของธอร์ออโต้ วันนี้ส้มโอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ